กับน้ำเค็มมันผสมกันเป็นน้ำกร่อยอะ
น้ำกร่อย
ครับนี่ถ้าน้ำเค็มลงหมดไปแล้วก็เป็นน้ำจืดแล้ว
อืม เฮ้ยถ้าพายเองไม่ไหวนะเนี่ย คิดถูกแล้วที่น้องพายให้ โอ้โห เอาน้องต้นไม้ขวางเอาไง
รบกวนนอน
นอนเลยเหรอ
เอ้ย โอ้อ่ะเอ๊ะเซลฟี่เร็ว
โอ้โห โอ้โห โอ้
เฮ้ยน้อง
นะครับ
โอ้
เอ้ยเอ๊ะ
โอ้โห เออ แม่มีกิ่งไม้ขวางเมื่อสักครู่นี้
อันนี้แกล้งทำเหรอน้อง
นะครับ
หรือว่าเป็นเอง
ธรรมชาติเดี๋ยวธรรมชาติ
ธรรมชาติเลยครับ
โฟมนี่มาจากไหนวะเนี่ย อันนี้คือน้ำลึกไหมน้องไม่ลึกใช่ไหม
ลึกครับ
อ้าวเฮียละลึก น้องดีๆนะโอ้โหต้องมีความชำนาญเลยเนี่ยถ้าพายเองไม่ไหวนะเนี่ย มีบางคนที่พายแล้วไปไม่รอดไหมน้อง
มีอะ
แล้วทำไงอ่ะ
บางคนก็พายไปพายมาก็ป่า ไม่ได้ไปถึงไหน
อ๋อ พายไปพายมาเข้าป่าแล้วไอ้ทางเดินนั้นคืออะไรอ่ะ
นะฮะ
นั่นน่ะทางเดิน
ตอนเดินมาตัด
หมายถึง
ที่ไปซื้อบัตร
อ๋อที่ว่าเดินวนไปวนมาที่เดินรอบเนี้ยเหรอ เดี๋ยว ทางเดินชมธรรมชาติอันนี้ซื้อตั๋วแล้วก็เดินเอาเองประมาณกิโลครึ่งมั้งใช่ไหม อืม โอ้น้ำใสดีนะเนี่ย
ไอ้ใสๆนี่อยู่ไหนน้องข้างหน้าเหรอ
ข้างบนเนาะ
เดี๋ยวเราจะเห็นปะเห็น
เห็นเนาะ
ที่ว่าเขาเล่นกันน่ะเหรอน้อง
นี่ครับเขาเล่นอยู่ข้างหน้า
ตอนนี้มีคนเล่นด้วยเหรอ
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มี
เขาไม่ให้เล่น
แต่เราจะเห็นเลยใช่ไหม
เป็นไงครับร้อนไหมครับ โอ้โหมีฝรั่ง ฝรั่งนักท่องเที่ยวเดินชม แหม น้อง ปลา โอ้ย
อืมอันนี้แทงขาวะ
มีงูด้วย
ฮะ
มีงูด้วย
อยู่ไหน
เนี่ย
นะ
อยู่ข้างล่างครับ
ไหนงู
เรียกทำไม น้องไม่เอาไปเลย
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่เยอะ
ไหนวะ
น้องไปเลยไปเลย โอ้ยเมื่อกี้ไอ้เนี่ยแทง
อยู่บนต้นไม้เหรอ
ไม่มันนอนอยู่ทุกวันเลยมัน
ไหน
รอบ มันเดี๋ยวก็กลับมา
ไม่ต้องกลัว อันตรายไหมน้อง
ตรงนี้เหรอน้องเอาไว้เล่นน้ำ
ไม่ครับมันนอนอยู่กลางวันมันนอนมันไม่ว่าใครครับ
โอ้
ฮะ
กลางวันมันไม่ว่าใครครับมันนอน
โหน้ำเกือบ2 เมตรดีกว่า
แต่มันก็ไปอยู่ที่มันก็ไม่ทำอะไร
ลึก
แต่ว่าอย่าทำอะไรมันก่อน
โอ้โห โอ้โห
ครับมันก็แบบว่า
ดีแล้วน้องอย่าไปทำอะไรมันเลย
ครับเนี่ยตรงนี้อาบน้ำได้แต่พอถึง
ตรงนี้เล่นน้ำได้ อ๋อ
ปกติที่เรามาเล่นน้ำอย่างนี้เหรอ
ครับ
เล่นยังไงน้องมันลึกไหมเหรอ
ลึกที่เอ้ยตรงนี้ไม่ลึกนะครับลึกอยู่นี่ครับ
ฮะ
อยู่นี่
โอ้แต่ไม่กล้าเล่นว่ะมันแลดูยังไงไม่รู้ว่ะต้นไม้มันเยอะชิบเป่งเลย
ปกติก็เล่นกันเหรอน้อง
ครับ
อ๋อนี่สิ้นสุดเขตเล่นน้ำ โอ้ยดีแล้วไม่ได้พายเอง คิดถูกแล้ววะ
นี่น้องน้ำ
น้ำน้ำน้ำ น้ำ
เลี้ยวควายได้
น้ำ
น้องพูดกับใครอ่ะ
น้องพูดคนเดียว โอ้โห โอ้ยเมื่อยนั่งไปนั่งมาเริ่มเมื่อยแล้วน้องซ้ายหน่อยเออ
โอ้เป็นใสวะน้อง
ใส่ไหม
อืม แล้วกลับทางเดิมอ่ะน้อง
ครับ
ชุดเราช่างแมทอะไรเกินน้องขวา เออ โหให้พายมาอีกไม่กล้าพายหรอกวะ กลัว ดูความ กลัวของเรากลัวไหม ไม่น่าจะกลัวแล้วดูจาก น้องซ้ายซ้าย
น้องซ้ายน้อง
ซ้าย ซ้าย ซ้ายโอ้ โอ้
เลี้ยวโค้งไม่เข้า
ฮะ
เลี้ยวโค้งไม่เข้า
หนัก
ได้ครับห้ามมันนะ
อ๋อ
ไม่ได้ไปนานเลย
อ้าวน้อง
ทำมาทุกวันไปได้อยู่
อ๋อขอพิงหน่อย
เมื่อย
เออ
นี่ครับขึ้นได้เก็บตรงนี้
ฮะ
ขึ้นได้เก็บตรงนี้ครับ
อะไรนะ
เนี่ยผีได้เก็บตรงนี้
<laughs> น้องพูดอะไรวะฟังไม่ชัด
น้องพูดว่าอะไรนะ
เนี่ยผีเก็บตรงนี้
อ๋อ
หมายถึงจุดสิ้นสุดตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
ไอ้โอ้ยอันนี้ใสนี่หว่า จับได้นะ
มันมีฝาด้วยเว้ย
แล้วมีปลาด้วย
ปลา
มันเป็นคนที่ไม่เหมือนน้ำ
โอ้โหคนเยอะนะเนี่ย โอ้น้ำใสมากน้ำใสมาก มาแล้วเราก็กลับ โอ้แล้วคนเดินนี่ก็เดินกันโอ้โห อันนี้หนึ่งสองสาม
เอาจริงไหนใส่
ไม่ดี
เอาขากลับครับ โอ้โห
นะครับปลาอยู่ที่ดำอยู่นะครับเนี่ย
ไหน อ๋อ แต่ทำไมไม่มีคนพายเรือเล่นเลยเนาะ
ไม่เมื่อวานเยอะมากเลยครับ
อ๋อเยอะเหรอ
ครับ เรือหมดทุกลำเลย
โอ้โห
แต่เขากลับกันหมดแล้ว ส่วนใหญ่มาจากไหนน้องกรุงเทพ
ไม่
อือหือ
น้องอยู่อย่างนี้ทุกวันน้องไม่เบื่อเหรอ ฮะไม่ไปทำงานที่กรุงเทพอ่ะ
ขวาขวาขวาน้องขวา
ไม่ไปเหรอ ไม่อยากไป
น้องบอกอยู่บ้านสบายสุดแล้ว
ฮะน้อง ทำไมถึงไม่ไปทำงานที่อื่น
อยู่อันนี้อยู่ใกล้บ้าน
อืม
นี่เป็นของน้องเองเหรอ
ต่อครับ
ผมอยู่กับลีผมก็ชอบลี
อืม
ทะเลเหรอ
ครับว่ายน้ำมาเลยผมก็ทำผมว่ายเป็นหมดเลย
เหรอ
ตกปลาเลยครับ
ไม่อยากไปอยู่กรุงเทพเหรอ
โอ้ยนักท่องเที่ยวครับ
เอ้ยน้องแถวนี้มีอะไรกินไหมเพราะว่าตรงกระบี่พี่เห็นคนมันเยอะพี่เบื่อ
อะไรอ่ะ
แถวนี้มีอะไรอร่อยๆกินไหม ร้านอาหารมีไหม
มีครับ
ชื่ออะไรน้อง
ที่อยู่ด้านบน
ไม่เป็นร้านอาหารวิวดีๆมีไหม
ไม่ทราบเหมือนกัน
เออ เออน่าเดี๋ยวเราหาเองอะพี่โหน้องเขาอยู่นี่น้องจะรู้ได้ไงน้องก็บอกกินกะเพราหมูสับแถวนี้ก็พอแล้ว ใช่ไหมน้อง
ครับแต่ว่าการทานอาหารอะไรมันก็มีร้านอยู่ครับ
อ๋อไอ้ตรงที่ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายมาสไลเดอร์ไง
อ๋อ
ไอ้ตรงนั้นมันยังเล่นน้ำได้ไหมน้อง
ตรงไหนครับ
ไอ้ที่ก่อนจะเข้ามาเนี่ยเขาบอกมีสไลเดอร์อะไรอะ
อ๋อ นั่นมันเด็กครับ
ของเด็กเหรอ
ครับ
เชียละ
เขาไม่ให้เล่นนะ
แล้วก็ตรงนั้นมันมีร้านอาหารด้วย
อ๋อมีร้านอาหารด้วย
ครับอร่อยมากเลยตอนทำครับ
อ๋อเออเดี๋ยวลองแวะไปดู
ไม่อาหารทะเล
เธอก็จะกินแต่อาหารทะเลอย่างวะ
อาหารตามสั่งครับ ตรงนั้นสั่งได้เลยครับอะไรจะสั่งกินนะครับ มีให้หมดเลย
พอไม่มีคนเล่นน้ำนี่เงียบๆนะ เออปกติเขาจะเล่นน้ำตรงนี้
ก็มีคนเล่นเยอะ
เล่นตรงเนี้ยนะมีอะไรเล่นเนาะ ฮะน้องมีอะไรเล่นเล่นตรงไหนตรงนี้เหรอ
ตรงนี้แหละ
มีอะไรเล่น
ก็นี่ไงน้ำใสๆนี่ไง
กันน้ำอันนี้มันน้ำมันก็ใส่
ไม่เล่นอะไร barrier เนี่ยคืออะไรอ๋อลงมาเล่นน้
เอาไว้ลงอันนี้ห้ามลงละ
ำมันไม่ลึกใช่ไหม
อันนี้นักท่องเที่ยวครับเดินชมธรรมชาติ
ฮะ
ไอ้น้องเดี๋ยวดูงูหน่อยดิ
อะไร พี่กลัว น้องอย่ายุ่งกับมันเลย
ไม่มันไม่ทำอะไรครับ
แต่น้องอย่าไปใกล้เลยนะ
ครับ
ออกมา
ขณะพี่เห็นแล้วไหมครับ
ไหน
เนี่ย
น้องปลาซ้ายหน่อย
ไหนงู
ก็ไหน
ไหนวะ
เนี่ยตัวสีดำๆ
อ๋อเจอแล้ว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 
เอ้ยอย่าไปยุ่งกับมันนะฉันกลัว
ไหนวะไหนวะไหนน้องถอยหลังก่อนดิ
น้อง
ไปแล้ว เห็นแล้วไหมครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ข้างบนน่ะเหรอ
ครับเห็นแล้วไหมครับ
ที่ เป็นสีสีใช่ไหม
ครับสองสีอะสีดำกับสีเหลือง
ไอ้อ๋อนั่นไงตัวดำๆไปเลยน้อง
น้องไปเถอะพี่กลัวเฮ้ยน้องไปทางขวาขวาหน่อยกลัว
ครับครับ
อย่าไปใกล้เขา
มันนอนนี่ตลอดเลยเหรอ
ครับนี่บางวันมันนอนใกล้ๆตรงนี้แหละ
โอ้โห งูอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
ถ้าไปนะ
น้องน้อง
น้ำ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 
เจ็บ โอ้
โอ้
บางวันมันนอนบางทีมันอยู่ใกล้ตัวเลยมันไม่ทำอะไร มันไม่ไปถึงฟางอะไรมันก็ไม่
อืม
มันจะนอนนิ่งอยู่
มันไม่อันตรายต่อนักท่องเที่ยวเหรอ
ไม่
กล้าเล่นน้ำไปได้ไงน้อง
เออว่ะ
ฮะ
จริงน้ำมันก็ใสนะแต่ไม่กล้าเล่นว่ะ มันอยู่ในป่า ชายเลนแบบนี้
น้องกล้าเล่นเหรอ
มันก็ไม่เชิงเป็นป่าชายเลนนะแต่มันน้ำมันใสอะ
ไม่ตอนนี้มันมาก
เก่งมาก ปกติตรงนี้เต็มหมดเลยเหรอน้องคน
ไม่ตรงนี้ไม่เล่นครับเจองูเมื่อกี้อ่ะ
เหรอ
ครับตรงนี้ก็ไม่เล่นเพราะว่ามันหินมันบาด
แล้วตรงไหนเล่นตรงงูเหรอ
อืม
ครับแล้วก็ที่ คุ้มมันเนี่ย ที่มีป้าย
ไอ้น้องนี่มันมีน้ำตลอดปีเลยใช่ไหมไม่มีวันแห้ง
ไม่มีอ่ะ
หนูชอบธรรมชาติเหรอ
อะไรครับ
หนูชอบธรรมชาติแบบนี้เหรอ
ครับ
ไปอยู่คนเยอะๆไม่ได้ละ
ได้
แล้วหนูไม่เรียนหนังสือเหรอ
ไม่มี
นี่หน้าน้อง น้องอยู่ปไหนเอ้ยมไหนแล้วเนี่ย
ม.2
ม.2
ปีนี้ขึ้นม.2
ปีนี้ขึ้นม.2อ๋อ
ถ้าไม่มีโควิดนี่คนเยอะใช่ไหมน้อง
ครับ
โหถ้าเดินแล้วต้องเดินให้สุดนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เออ กิโลกว่าเลยนะ เอาละเจอด่านอรหันต์นี่แล้ว
น้องออกไปข้างนอกหน่อยพี่เจ็บ
ครับ
โอ้ยคิดถูกมากเลยไม่ได้พายเองว่ะ โอ้โห
แล้วไปเจองูเมื่อกี้น่ากลัวชิบหาย
โอ้โห มันดูวังเวงยังไงไม่รู้อ่ะ
น้องไม่กลัวเหรอ
ไม่ครับ ขี่ตุ๊กๆมา เมื่อตะกี้ต้นเหงือกปลาหมอ
ฮะ
เหงือกปลาหมอ
คืออะไร
ที่ต้นไม้ต้นแทนเมื่อตะกี้
อ๋อต้นเหงือกปลาหมอ
อ๋อ
1 2 วันนี้เราพายตามน้ำดีกว่าเร็วๆใช่ไหม
ครับ แต่ไหนก็ได้แวะถ่ายรูปก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรน้อง
ไม่ต้องรีบ
ระวังป่าน้องระวังป่า ขวาหน่อย จะถึงแล้วดิ ไม่เป็นไร ซ้ายซ้ายน้องซ้าย แล้วมันมีนักท่องเที่ยวที่พายอยู่ๆแล้วมันคว่ำไหมน้อง
เนี่ย บางคนเข้าไอ้รู้ เข้าป่าแล้วก็ตกใจ แล้วก็นั่งไม่นิ่ง
เออใช่
นี่พี่ก็นั่งนิ่งมากเลยผมไปสบาย
หมายถึงพวกพี่อะนั่งนิ่งเหรอ
อะไรครับ
หมายถึงพวกพี่ใช่ไหมนั่งนิ่ง
ใช่ครับบางคนก็นั่งไม่นิ่ง
เก่งเลยดิตอนเนี้ย
พยายามปั้มทีทีนี่ทีผมก็เก็บมือ ผมไม่รับกันนะ พี่ก็นั่ง
อ๋อนั่นก็ว่าเขาไม่ได้ด้วยเหรอ
อันนี้ทางเข้าไปไหนเนี่ยเอานี่ทางออก อ๋อเดินจากเข้าจากทางนู้นแล้วมาออกทางนี้ อ๋อ โอ้ยก็ยังชั่วหน่อยแล้วเรามีเรือกี่ลำอะน้อง
อะไรครับ
เรือทั้งหมดที่ให้นักท่องเที่ยวมีกี่ลำอะ
แต่ลำ
8 ลำเมื่อวานหมดเลย ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับโอ้โหไปกลับก็ประมาณ1 กิโลคร่าวๆ
เรื่องนะผม